สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วในช่องน้องเกดพิมเกล วันนี้จะมารีวิวของขวัญที่ได้มาจากเพื่อน เราเกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน
แล้วก็ผ่านมาเมื่อวาน
ช่างมันไม่ต้องบอก วันพฤหัสนะคะ นี่น้องเราก็จะมารีวิวด้วยแขกรับเชิญมา โอเคค่ะ มาเริ่มรีวิวกันเลย ลงลงลง อย่างแรกนะคะ เราจะเป็นไอ้นี่ เห็นไหม เห็นไหม
เห็น
จะเป็นแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จะเป็นแบบนี้ แท่ง อุ้ย โทษค่ะ ขอโทษค่ะ
หน้าจอตกเฉยๆ
นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ หัวมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หัว หัวมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือที่ใช้ขีดขีดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นปากกาตัดเส้นค่ะ โอเค นะคะ ของชิ้นแรกผ่านไป ของชิ้นที่สอง
ก็คือ
ไอ้นี่เลย
ที่แขวนที่เป็นกระเป๋า
ที่แขวนนะคะ ที่แขวนของกระเป๋านะคะ ตามที่น้องบอก ของขวัญวันเกิด เพื่อนให้มา เป็นแบบนี้
มันมีหลายแบบ
แต่เพื่อนซื้ออันนี้ให้เรา โอ้ชอบมากเลยอะ น่ารัก ค่ะ
ประกอบ
ยังไม่ต้องประกอบ
แกจะเอาใส่เลยไหม เหมือนของเราเลย
น้องถามว่าจะเอาใส่เลยไหม ยังไม่เอาใส่
แกจะแขวนเลยไหม
ไม่ ไม่ ไม่ยัง โอเคนะคะ ขออนุญาต โอเค ต่อไป เป็นอะไรเอ่ย หยิบมาดิ ให้เลือก ให้น้องเลือก
เป็น
พัดลม เฮ้ย ไม่ใช่ อุ้ยอุ้ยพังพังพัง
เป็นขวดสี
เป็นไส้ทอง ไส้ทองค่ะ ไส้ทอง เห็นไหม
เอาออกมาให้ดูสักอันหนึ่ง
มันจะ
อืม
พวกคนที่เคยใช้ก็จะรู้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง ไส้ทองจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้โห
แต่แท่งมันจะยาวกว่านี้ โอเค ต่อไป ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนธรรมดาค่ะ นะคะ ก็ดินสอไม้บรรทัดกบเหลายางลบ ยางลบก็หายไปไหนไม่รู้ หายยังไม่ได้แกะนะต้องแกะ
อันนี้ก็เป็นบรรทัดแบบมีสีสัน
โอ้โห พอพออันนั้นไม่ใช่ของขวัญ เก็บเข้าไปเหมือนเดิมโอ้น้องทำอะไรตกมุกนะคะต่อไป
อืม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 
เก็บให้หมดนะยิ่งไม้โปนี่ยังต้องเก็บเนาะโอเค
ครบ
อย่างต่อไปก็จะเป็นป้าย Happy New Year เพื่ออะไรไม่รู้ของขวัญวันเกิดโอ้ซูมซูมซูมอ๋อไม่ต้องซูมต่อไปเดี๋ยวเป็นแบบนี้ปากกากับดินสอกดนี่นะคะปากกา
เปิดได้ไหมเนี่ย
ปากกาจะมีสองแท่งค่ะปากกาแท่งสีชมพูกับแท่งสีม่วงค่ะ
เปิดได้เปล่าฮะ
เห็นไหมคะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์น้องนี้
พรุ่งนี้ก็ไปเรียนแล้วนะ
นี่ดินสอกดนะคะ ค่ะอย่างต่อไปอ่ะรีวิว
นั่นก็คือ
นี่ชุดเลขาคณิตค่ะของคุณครูนกนะคะครูนกให้เราเขียนว่า Happy Birthday ขอให้สุขสมมันอย่างที่ลูกลูกคิดนะลูกนะคุณนกเพราะว่าเขาเปรียบเสมือนเราเหมือนลูกอีกคนนึงย่าสิ
ขอได้ปะ
ไม่ได้
ชิมกว่า
จะเป็นแบบนี้ค่ะว้าวดูข้างในกันเลย
อืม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 
ข้างในอ่านไปอ่านดิให้น้องไปอ่าน
แกะออกมาแล้วอ่ะมันมีอะไรอยู่เจ๊แกะแล้วนะ
จะเป็นจะมีไม้บรรทัด
แกะ
อ่า
แกะเลยเหรอ
ไม้บรรทัด
แกะเลยเหรอ
เนี่ยแกแกไปดิเจ๊อ่านแล้วแบบนี้นะคะไม้อะไรไม่รู้
ฟระ
ไม้นี้แล้วก็ไม้ที่เราใช้ตอนนี้ไม้ protector อุ้ยมันใส่เป็นแค่มองไม่เห็นนี่ต้องมือเราบังไว้เห็นไหมไม้
โอ้
protector นะคะมุมมุมฉากมุมแหลมมุมฉากมุมป้ามุมตรงมุมกลับที่เราเรียนอยู่นะคะ
อ๋อสวัสดีคนเลขที่ยี่สิบ
ต่อไปไส้ดินสอนะคะที่มีอยู่ในนี้ <coughs> แล้วก็นี่ก็ยางลบโอเค
ก็สั้นสอ
รีวิวไปแล้วอย่างต่อไปก็จะเป็นการอ่านจดหมายค่ะเราจะรีบอ่านนะคะอ๋อใช่ลืมรีบพิงแห้งไปเลยอ่ะรีวิวดิ
นี่จุดแห้งนะครับก็ใช้ได้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู
ให้เอาเกตเพื่อนอะไร
อันนี้แจ้งใช้อยู่ไหม
จะเป็นจดหมายจากเพื่อนทำไมออกไปแป๊บนึงที่จะเป็นจดหมายจากเพื่อนสองคนนะคะขออ่านของพีมก่อนแล้วกันนะคะนี่ก็อันนี้นะคะมันเขียนว่าขอมีความสุขมากๆร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆรักนะ Happy Birthday ออเกตนะคะโอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เห็นหน้าตาเรา แต่ว่าเราถ่ายเองมันก็ไม่สวยหรอก อันต่อไป
หนากดไม่เห็นได้เลย
ของโมนาให้ออเกสยิ้ม
กระจอก
อย่าเพิ่งใช้ดิ
กระจอกมาก
มา ขอให้ออเกสสุขภาพแข็งแรง เรียนเก่งๆ ขอให้สมความปรารถนานะ ว้าว love love ออเกสนี่นะที่เราเขียน โมนา โอเค สุดท้ายของนุ้งนิ้ง ขอให้โตไวๆนะ เราก็โตไวอยู่แล้วเห็นไหม สูงร้อยห้าสิบแล้วอะ รักนะปอลอนี้ อีกด้านหนึ่ง การ์ดวันเกิด Happy Birthday นะออเกสขอให้มีความสุข อ่ะ สรุปเราอ่านผิดด้าน โอเค เดี๋ยวสิ เอาอ่าน ลองอ่านดูไป Happy Birthday ออเกสข้างในค่ะเห็นว่าเราขอให้มีความสุขนะ และขอให้เป็นเพื่อนกันเพื่อนเราตลอดไป เพื่อนกันตลอดไปนะ จุ๊บจุ๊บเรารักเพื่อนเกสนะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน
ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า